วันนี้ rundown หัวข้อกันนิดนึงละกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแบบอัปเดตสถานการณ์ที่อังกฤษนะคะ
ใช
แล้วก็
่
พูดถึงเรื่องราวของผลกระทบเนาะ แล้วก็เอ๊ะตอนนี้ที่อังกฤษอะไรยังไงยังมาเรียนได้ไหมต่างๆนะคะ แล้วก็จะ move on ไปพูดถึงเรื่องแบบอาจจะมีเรื่องสาขาวิชากันกรุบๆนะคะ เรื่องของการสมัครต่างๆ
อืม
เรื่องวิชา เรื่องคณะนี้นั้นโน้นว่ามันอะไรอย่างไรนะคะ ก็แล้วก็จะมี
อันนี้ปอตรีใช่ไหมพี่พีท
ทั้งคู่ทั้งหมดทั้งมวลป.ตรีป.
อืม
โทได้หมด หรือว่าถ้าเกิดใครในช่องแชทที่มีคำถามเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะคำถามเกี่ยวกับคอร์สอื่นๆคอร์สภาษาอะไรเงี้ยก็พิมพ์คำถามเข้ามาได้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่ๆก็จะติดต่อให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอยู่เรื่อ่ยๆนั่นเองนะคะและตอนท้ายของวันนี้เราก็จะมีตอบคำถามด้วย
ใช ใช่ โอเค
ซึ่งวันนี้น้องเฟรมก็เลยมาที่ออฟฟิศ GoUni แล้วก็มาถามคำถามมานั่งคุยกันกับพี่ๆ GoUni ให้ทุกคนดูพี่ๆ GoUni ที่จะมาช่วยเราตอบ
อย่าแนะนำพี่ GoUni ที่จะมาให้คำตอบนะ
<chuckles> อันนี้พี่หนุ่มนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็คือถ้าพี่ไม่แนะนำตัวเองพี่ก็จะแนะนำพี่ให้นะคะคือเราอยู่กันกับพี่หนุ่มกับพี่โมโมนะคะเป็นพี่ที่ให้คำปรึกษาเนาะ specialize ด้านคอร์สที่เป็นแบบปริญญาเนาะแล้วก็คอร์สม.ปลายนะคะ pathway ปริญญาตรีปริญญาโทต่างๆนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาให้คำปรึกษากันกับทุกคนนะคะผมจริงๆสถานการณ์ที่อังกฤษค่อนข้างแบบคลิกแบบเขาเรียกว่าอะไรคลายลงแล้วอะในตอนนี้ที่อังกฤษเนี่ยจะเน้นว่าแบบตอนที่เขาจังหวะปลดล็อกดาวน์ลงมาเนี่ยเขาจะให้แบบมันเริ่มจากกิจกรรมที่อยู่ข้างนอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนออกไปที่สวนสาธารณะได้แล้วหรือว่าออกไปออกกำลังกายได้แล้วแต่ว่าก็คือต้องรักษาระยะห่างเนาะโดยที่ ร้านค้าหรืออะไรเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดมากขนาดนั้น คืออันดับแรกอะต้องดูก่อนว่ามาเรียนต่อได้หนึ่งคือโรงเรียนต้องเปิดก่อน <chuckles> ก็คือมันจะค่อยนึกออกไหมมันจะต่อมาเป็นทอดๆเพราะฉะนั้นโรงเรียนจะเปิดได้ไม่ได้มันก็ต้องรอภาครัฐ
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยมันก็คือเหมือนแบบเขาก็ anticipate กันว่ายังคือพี่ว่าในช่วงเดือน2เดือนนี้เขายังไม่มีการประกาศออกมาแต่ก็มีบ้างแล้วนะมีบ้างแล้วในบางมหาวิทยาลัยที่เขาก็บอกว่าเขาจะเปิดอะไรยังไงแต่ว่าถามว่า situation ตอนนี้มันยังไม่แน่นอนขนาดนั้นเดือน2เดือนนี้ก็ยังคงต้องดูสถานการณ์ก่อน
เรื่องของการเปิดเทอมอะไรพวกนี้พอดีพี่เพิ่งได้รับอีเมลมาจากทางมหาวิทยาลัยอะครับว่า เทอมที่จะเปิดตอนกันยาเนี้ยเขาอาจจะเลื่อนออกไปอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งสมมุติว่าตอนแรกเปิดเทอมกลางกันยาอาจจะกลายเป็นแบบปลายกันยาหรือเป็นต้นตุลาคมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือถ้ารัฐบาลประกาศว่าสามารถ เปิดการเรียนการสอนได้เขาอาจจะเปิดบางคลาสอะไรประมาณนั้นที่คนไม่เยอะ เป็นแบบกลุ่มเล็กๆสำหรับเข้าไปสัมมนา
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ากลุ่มใหญ่ๆที่เข้าไปนั่งฟังเลคเชอร์อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
คืออย่างถ้าเป็นปริญญาโทครับ ช่วงเนี้ยช่วงถัดจากเนี้ยจะเป็นช่วงการเรียน pre-sessional course ซึ่งแน่นอนเราบินไปเรียนไม่ได้ละ แล้วทางมหาวิทยาลัยน่าจะทุกมหาลัยแล้วมั้งที่เขาเสนอให้เป็นออนไลน์ เราก็สามารถเรียนออนไลน์ไปก่อนได้ แล้วถ้าเราเรียนผ่านสถานการณ์ดีขึ้นบินได้ ตอน ปริญญาโทเปิดเทอมช่วงกันยาหรือช่วงตุลาเนี่ยเราก็ค่อยบินไปเรียนก็คือก็ต่อเนื่องไปไม่ต้องเสียเวลาครับ อืม
ใช่ คือต้องอธิบายก่อนว่า pre-sessional เนี่ยคือเหมือนไปเรียนปรับพื้นฐานภาษาก่อนที่จะเปิดเทอมจริง ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงเวลาเร็วๆนี้เนาะมันก็คือโดยเวลาปกตินักเรียนจะต้องบินมาแล้วเพื่อที่จะมาปรับภาษาที่อังกฤษก่อน แต่ว่า
ใช่
เนื่องจากตอนนี้ยังบินมาไม่ได้ก็หลายๆที่ก็คือปรับไปเป็นออนไลน์ ก็คือในแง่ของวิธีการเรียนอ่ะมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นแต่ถามว่าประสิทธิภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบคือมันเป็น
อืม
best solution ในจังหวะนี้พี่คิดว่านะ ถามว่าคือการที่ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดมันก็ต้องอยู่ที่แวดล้อมของตัวเราเองด้วยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งอยู่ในห้องเรียนอะไรแบบเนี้ยแต่คิดว่ามันก็เป็น solution ที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ที่แบบเราจะได้ไม่เสียเวลาแล้วเราก็ crack on กับการเรียนของเราปกติสำหรับเด็กที่เรียน IELTS ไม่ถึงที่จะเข้าป.โทแล้วถ้าสมมติว่าเรียน pre-sessional อันนี้พอเรียนจบคอร์สปุ๊บแล้วยังแบบสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นยังมาเรียนโทไม่ได้มันคือยังไงต่อดีคะพี่ๆแล้วคะแนนมันจะถูก carry on ได้ไหมหรือควรจะยังไงดีคะ
นี่ก็ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยด้วยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือ defer ได้คือน้องสามารถ defer ไปปีถัดไปหรือเทอมถัดไปได้ค่ะก็จะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็
อืม
ก็คือตอนนี้เหมือนหลายๆมหาลัยกำลังพิจารณาเปิดตอนมกราคมด้วย
ใช
บาง่คอร์สที่แบบยอดนิยมอะไรประมาณนี้ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยมี option เพิ่มขึ้นสมมุติว่า กันยายนเนี้ยถ้าเราเรียน pre-sessional ผ่านกันยายนปุ๊บ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่สบายใจก็อาจจะกลายเป็นว่าเรา defer ไปเป็นมกราได้
นี้แบบมหาวิทยาลัยเปลี่ยนการเรียนการสอนไปแบบออนไลน์อย่างน้อย1เทอมหรืออะไรเงี้ยควรจะ defer ไปปีหน้าไหมหรือควรจะยังไงดีสถานการณ์โควิดตอนนี้ยังจะแบบไปเรียนต่อได้ในปีนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มีวี่แววว่าจะได้มาเรียนไหมหรือควรจะ defer หรือควรจะยังไงดีคะพี่ๆ
คิดว่าต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ใช่
กลุ่มที่เป็น
น้อง
น้องๆที่เรียน pathway หรือว่าเรียนมัธยมกับกลุ่มที่เรียนเป็นปริญญาโท ถ้าเป็นกลุ่มแรกเนี้ยพี่มีความเห็นว่าการเรียนออนไลน์ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะน้องๆก็ต้องไปอยู่ที่นู่นประมาณอย่างต่ำก็คือ
สาม
3 ปีถึง4 ปี คือเราก็เรียนออนไลน์ไปก่อนแล้วหลังจากนั้นปุ๊บถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นคลี่คลายลงเราก็บินได้เงี้ยเราก็บินไปเรียนที่นั่นซึ่ง ปัจจุบันเนี้ยหลายๆมหาวิทยาลัยเขาก็ offer option แบบนี้มาให้ก็คือถ้าโควิดหมดเมื่อไหร่คุณบินได้คุณบินเลยนะแล้วก็ไปที่นั่นได้เลย
ปีหนึ่งเนี่ยมหาวิทยาลัยอังกฤษอ่ะคือนักเรียนสมัครเยอะมาก มากคือแล้วมันไม่ใช่แค่จากประเทศไทยมันมาจากหลายๆประเทศด้วยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการแข่งขันของเราในเวลาปกติเราก็มีอยู่แล้วแล้วทีนี้ลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าปีนี้เด็กปีนี้สมมติมาไม่ได้เลยด้วยโควิดหรือด้วยอะไรก็ตาม เด็กปีนี้มาไม่ได้ปุ๊บทุกคนก็ต้องไปปีหน้าสมมุติทุกคนโอเคไม่สมัครแล้วปีนี้ยื่นสมัครปีหน้าอย่างเดียวเลยดีกว่าทุกคนก็คือเทกันไปสมัครปีหน้าจำนวนแอปพลิเคชันอาจจะ double มหาลัยอาจจะทำงานหนักขึ้นทำให้ตอบรับ offer เราช้าลงหรือเปล่าเพราะว่าจำนวนเขามันโหลดขึ้น
เป็นไปได้มันเป็นไปได้ครับ
อย่างเงี้ย เออก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาจะตอบรับ offer เราช้าลงหรือเปล่าการแข่งขันเราสูงขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การที่ไปเริ่ม process ในปีหน้ามันก็อาจจะต้องมีความเราก็ต้องไปลุ้นอีก ว่าแล้วเราจะได้ไหมหรือได้ไม่ได้ปีนี้เราได้แต่เรา cancel ไปแล้วแล้วเราไปปีหน้าการแข่งขันที่สูงขึ้นอาจจะทำให้เราถูกดันลงมาอยู่ตอนท้ายๆของ applicants ของเขาหรือเปล่าเพราะว่าจากที่พี่คุยกับมหาลัยที่อังกฤษดูเนี่ยขั้นตอนการคัดนักเรียนของเขาอะเขาออกไปรอบละแบบครึ่งๆเลยนะอย่างมหาลัยโดยเฉพาะมหาลัยที่ top ๆอะเขาแบบแต่ละรอบคือเขาคัดออกไปครึ่งๆเลยเขามหาลัยที่อังกฤษมักจะตัดด้วยเกรดอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่าเรายื่นในปีที่คนยื่นเยอะๆเนี่ย ถ้าคนเกรดเท่าเราหรือดีกว่าเราเยอะกว่าเราในจำนวนมากเนี่ยโอกาสเรามันอาจจะ slim ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อ
ใช่
maximize โอกาสของเราในการที่จะเข้า U ที่เราคาดหวังไว้ U ที่ดีๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยพีทมองว่าการที่เรายื่นเอาไว้ตั้งแต่ปีนี้ได้ offer ไว้ในมือแล้วเราค่อย defer จ่าย deposit หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ก็ได้แล้วเราค่อยโอเคถ้าเราจะมาปีนี้ไม่ได้จริงๆหรือเราไม่ happy กับการที่แบบเฮ้ยปีนี้เขาจะออกมาเป็นแบบเรียนออนไลน์ก่อน1เทอมแล้วค่อยมา January หรือเขาไม่ happy กับอะไรอย่างเงี้ย หลายๆที่คือเรา defer ได้อยู่แล้ว หรือแบบถ้ายังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้หนูถือ
อืม
offer อยู่ค่ะแล้วถ้าหนูยังแบบรอดูสถานการณ์ของปีนี้ยังไม่แน่ใจแล้วแต่ว่ามันมี deadline ค่ะพี่ในการที่จะแบบเฮ้ยต้องจ่ายมัดจำก่อนนะหรืออะไรเงี้ยเพื่อ confirm ที่เนี่ยจริงๆหลายๆที่คือพี่ GoUni ก็สามารถแบบเหมือนติดต่อมหาลัยเพื่อที่จะขอขยับ deadline ออกไปหน่อยหรืออะไรอย่างงี้ได้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นคือพี่คิดว่า
อืม
สมัครไว้และ defer ดีกว่า
อืม
defer เป็น Jan defer เป็น Sep อะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากันเราค่อยมาดูสถานการณ์ แต่สมัครไว้
อือฮึ
ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ไปอยู่ดีมันแบบมันจะ what's the point ที่จะต้องมาแบบ go through ทุกอย่างใหม่ ไม่ว่าจะสมัครตอนนี้หรือตอนไหนคุณก็ต้อง
อืม
confirm ที่นั่งและไป
ใช่